แมลงวันตี้ฟาร์มนักขนาดเลยเจ้า บินบึ้งบึ้ง วันนี้สุพรรณจะทำกับดักแมลงวันนะเจ้า อันนี้ก็เป๋นขวดน้ำกลั่นของเถ้าแก่ตี้ใส่รถไถนะเจ้า มีหลายหลาย วันนี้พันจะทำก๋านทดลองก่อนนะเจ้า ว่ามันจะเข้าก่อนะเจ้า พันก็จะทำก๋านตัดส่วนหัวมันเลยเจ้า อันนี้เป๋นขวดใหญ่เน่อเจ้า ถ้าแผมีขวดน้อยๆ เป๋นขวดน้ำอัดลมนะเจ้า สามารถทำได้เหมือนสุพรรณเยียะเลยเจ้า ตัดส่วนหัวแล้วก็เอาใส่แบบนี้เลยเจ้า หันแบบตั๋วอย่างนี้เลยนะ หลังจากนั้นก็เอาก๊อตเทปเข้าปันนะเจ้า ปันรอบเลยนะเจ้า แต่สมมุติว่าบางคนตี้ว่าอันขวดน้อยๆ นะเจ้า หื้อเฮาเอาเศษอาหารนะเจ้า หรือว่าเป๋นน้ำตาลเชื่อมก้านะเจ้า อะหยังก็ได้เจ้า ตี้ว่าแมงวันมันชอบตุ๊บมันนะเจ้า เอาใส่ลงไปก่อนนะเจ้า แต่ว่าพันเนี่ยล้ำขั้นตอนไปหน้อยนะเจ้า พันก็เลยเอามาใส่ทีหลังเจ้า แต่ว่ามันเป๋นขวดใหญ่ มันใส่ง่ายเต๊อะ พันก็จะลองผ่อนะเจ้า ว่ามันจะได้ผลก่อนะเจ้า ใส่เสร็จเรียบร้อยก็เติมน้ำลงไปตวยเน่อเจ้า เพราะว่าเวลาแมลงวันเข้าไปมันจะได้จ๋มลงนะเจ้า ถ้าบ่มีน้ำมันก็จะเซาะหาตางออกเนาะ สุพรรณจะเอาไปใส่คอกงัวปู้นนะเจ้า แมงวันมันนัก เดี๋ยวผ่อมันจะเข้าก่อนนะเจ้าเนาะ กองมาเถิงฟาร์มแมงวันเปิ้นก็ได้กลิ่นเนาะ เปิ้นก็เริ่มบินมาแล้วเจ้า แล้วเจ้า เข้าไปแล้วเจ้า ผลงานของสุพรรณนะเจ้า อันนี้นะ นี่นะเจ้า ก่ำลังเริ่มเข้าเจ้านี่นะ พันเอาแตงโมเนาะ ผลไม้นะเจ้า เศษผลไม้ใส่ แล้วก็เอาอันเศษป๋าใส่เจ้า ชิ้นป๋านะ นี่มันสาบกิ๋นข้าวเอาน้ำใส่นะเจ้า เนี่ยเจ้า บินอยู่ไหนเนี่ย ก่ำลังเริ่มเข้าเจ้า ก็นักกะเพอด้วยเจ้า ติดเต็มแขนเต็มมือ ทดลองผ่อนะเจ้า ก็ได้ผลนะเจ้านี่นะ มีขวดน้อยก็เยียะขวดน้อยก็ได้เจ้า อันนี้พอดีมีขวดใหญ่ พันก็เลยเอามาลองเยียะผ่อนะเจ้า เข้าดีนะ นะเจ้า